สวัสดีค่ะ มาพบกับครูซี่ไวยากรณ์ภาษาฝรั่งเศสนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเชื่อมต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ แต่ว่าเนื้อหาขาดออกจากกันนะคะ เดี๋ยวจะงงว่าเชื่อมต่อแต่ขาดออกจากกันคืออะไรก็คืออ่ะเดี๋ยวดูก่อน คลิปล่าสุดที่ซี่สอนไปค่ะซี่สอนเรื่องการเปรียบเทียบใช่ไหมคะ la comparaison นะคะ la comparaison ซึ่งถ้าจำได้อะซี่แยกออกเป็น4เรื่องใช่ไหมคะไม่เขียนเนาะเดี๋ยวจะพูดให้ฟังนะคะ ก็คือเป็นการเปรียบเทียบที่เป็นเรื่องของเปรียบเทียบ adjective ใช่ไหมคะคำคุณศัพท์นะคะคือคลิปแรกเป็นการเปรียบเทียบคำคุณศัพท์นะคะซึ่งมันจะเปรียบเทียบได้ทั้งหมด4เรื่องอะคำคุณศัพท์คำนาม verbe adverbe คลิปล่าสุดอะคือการเปรียบเทียบคำคุณศัพท์นะคะสอนไปแล้วส่วนคลิปเนี้ยเป็นคลิปที่2จะเป็นการเปรียบเทียบของคำนามหรือ le nom นะคะเข้าใจแบบนี้ละกันเนาะอ่ะงั้นอันนี้ก็คือเป็นคลิปที่2นะคะเป็นการเปรียบเทียบนะคะเป็นการเปรียบเทียบ le nom นะคะหรือว่าเดี๋ยวนะคะกระดาษอ่ะหรือว่าคำนามใช่ไหมคะอ่ะดูตรงนี้หรือว่าคำนามนะคะทีนี้อ่ะมาดูวิธีการนะคะวิธีการเวลาจะเปรียบเทียบคำนามนะคะทำแบบไหนได้บ้างนะคะโครงสร้างอาจำง่ายๆว่าเวลาเราจะเปรียบเทียบคำนามค่ะมันจะมีทั้งหมด3โครงสร้างนะคะฟังไปก่อนนะคะการเปรียบเทียบคำนามมีทั้งหมด3โครงสร้างหมายถึงอะไรหมายถึงว่าเวลาเราเปรียบเทียบอะค่ะอย่างที่บอกก็คือมันจะมีคำว่ามากกว่า น้อยกว่า เท่ากัน มากกว่าน้อยกว่าเท่ากันแต่ตอนนี้จะเปรียบเทียบคำนามแล้วจะทำยังไงขอย้อนนิดนึงถ้าใครดูคลิปที่แล้วใช่ไหมคะที่จะบอกว่าอ๋อคลิปที่แล้วเป็นการเปรียบเทียบ adjective หรือคำคุณศัพท์เนาะที่จะบอกว่าต้องได้ verb ใช่ไหมคะที่จะบังคับ verb เลยก็คือ verb être ค่ะ verb être ก็คือเป็นอยู่คือเพราะว่า verb être มันถูกใช้กับ adjective อยู่แล้วนะคะแต่ตอนนี้เนื่องจากว่าเป็นการเปรียบเทียบคำนามมันไม่ต้องใช้ verb être มันใช้ verb อะไรก็ได้ นะคะที่มัน แปลกับคำนามได้อะที่มันเชื่อมต่อกันที่มันแต่งประโยคแล้วมันมีคำนามได้ยกตัวอย่างเช่น อาจจะหมายถึงอะไรอะมีรถยนต์ใช่ไหมคะซื้อรถยนต์ขายรถยนต์ กินผลไม้อะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมคะมันจะมี verb ใช่ไหมคะแล้วมันก็จะมีคำนามก็แสดงว่าใช้ verb อะไรก็ได้แล้วแต่จะแต่งหรือจินตนาการนะคะโอเคเนาะคอนเซ็ปต์ประมาณนี้ก่อนนะคะอ่ะทีนี้มาดูทั้งหมดนะคะมาดูทั้งหมด มาดูโครงสร้างก่อนละกันอ่ะแล้วเดี๋ยวจะแต่งให้ดูนะคะวิธีการให้ทุกคนทำแบบนี้อันดับแรกต้องคือคิด verb ขึ้นมาก่อนนะคะก็คือคิดกริยาใช่ไหมคะ verb อันดับแรกมี verb พอมี verb เสร็จปุ๊บใช่ไหมคะมี verb เสร็จปุ๊บให้ทุกคนจำสามโครงสร้างก็คือมีคำว่า plus de นะคะแล้วตามด้วยอะไรคะตามด้วยคำนาม ตรงนี้นะคะแล้วก็มีคำว่า que นะคะแล้วก็ ไปเปรียบเทียบกับใครล่ะก็ว่าไปตรงนี้นะคะเดี๋ยวดูคร่าวๆตรงนี้ก่อนเนาะ มากกว่าพูดง่ายๆว่าก็คือ verb เดี๋ยวหา verb มานะคะแล้วก็ plus de มากกว่าอะไรมากกว่าล่ะแล้วมากกว่าใคร อย่างเงี้ยค่ะ ต่อไปอ่ะ ดูโครงสร้างก่อนนะคะเดี๋ยวจะแต่งประโยคให้ดูต่อไปก็คือน้อยกว่าก็จะเป็น moins de นะคะคำนาม แล้วก็ que นะคะอ่ะ จะน้อยกว่าใครหรืออะไรยังไงล่ะก็ว่าไปแล้วก็สุดท้ายนะคะเป็น Autant de นะคะ ตามด้วยคำนามแล้วก็ que เหมือนเดิมจบนะคะ อ่ะทุกคนดูโครงสร้างคร่าวๆก่อน ถ้าแบบอ๋อไม่ค่อย get โครงสร้างอยากเห็นประโยคเต็มๆอ่ะเดี๋ยวดูประโยคเต็มๆแล้วเดี๋ยวอธิบายซ้ำก็ได้นะคะ เพื่อความอันนี้เนาะอ่ะซี่ขอตอบข้างล่างตรงนี้แล้วกันอ่ะเดี๋ยวสอนอ่านก่อน เวลาอ่านนะคะ ให้อ่านว่า plus de นะคะ แล้วก็ que plus de นะคะ แล้วก็ que แล้วก็ moins de นะคะ แล้วก็ que autant de แล้วก็ que ตรงนี้นะคะอ่ะมาดูวิธีการใช้นิดนึงซี่เอาประโยคตรงนี้เลยแล้วกัน ไม่ได้ <laughs> น่าจะไม่พอ เดี๋ยวนะคะอ่ะยกตัวอย่างประโยคแรกนะคะที่จะเอาประโยค เดียวแล้วทำเป็น 3 อันไปเลยนะคะ เพื่อให้ง่ายอ่ะยกตัวอย่างเช่นซี่อาจจะหาประธานมาก่อนอ่ะก็คือโปนแล้วกันง่ายดี โปนเหรอใช่ไหมคะ ที่ใช้verbe avoir นะคะเออขอโทษค่ะ Paul a plus de โปนมีอะไรนะคะ มีอะไรดี มีความอดทนและกัน patience นะคะpatience นะคะ ขอโทษ เขียนยังไงเนี่ย patience อ่ะ Paul a plus de patience que Pierre ค่อยๆดูนะคะ ทุกคนจะเห็นว่าในประโยคทำไมคะ ก็คือ ตรงนี้ใช้verbe avoir อย่างที่บอกเมื่อกี้ใช้verbe อะไรก็ได้ แล้วแต่จะแต่งใช่ไหมคะ โปนมีอะไรล่ะ เขามี อันนี้เป็นคำนามเห็นไหมคะ ตรงนี้เป็นคำนาม มีความอดทนนะคะ มากกว่า plus de แล้วก็ que ตรงนี้ค่ะ มีความอดทนมากกว่า Pierre นะคะ ทีนี้จำไว้นิดนึงเห็นไหมคะ ตรงนี้ ตรงนี้ทำไมคะ เวลา plus de ตามด้วยคำนามทันทีไม่ต้องมี article คำว่า article ก็คือคำนำหน้าคำนามใช่ไหมคะ un une des le la les du de la des อะไรพวกนั้นอะ ไม่ต้องใส่นะคะ ไม่ต้องใส่คำนำหน้าคำนาม หรือพูดง่ายๆว่าไม่ต้องใส่เพศให้คำนาม นะคะ เอาคำนามมาจับใส่ไปเลย แล้วถ้าคำนามขึ้นต้นด้วยสระนะคะ อย่าลืมลดรูป de ตรงนี้ด้วย เนาะประมาณนี้นะคะอ่ะไปต่อ ใช้ประโยคเดิมแต่เทียบ 3 อันนะคะ อันนี้คือ Paul a plus de patience que Pierre ใช่ไหมคะโปนมีความอดทนมากกว่า Pierre อ่ะแล้วถ้ามีน้อยกว่าล่ะทำยังไง ก็เหมือนเดิมค่ะ ก็ใส่ไปเหมือนเดิมเป็น Paul a เมื่อกี้ใส่โครงสร้างว่าอะไรคะ โครงสร้างคือทุกคนดูโครงสร้างคือตรงนี้ moins de บวกคำนามบวก que moins de นะคะ moins de moins de ซี่ก็ใส่ moins de moins de ใช่ไหมคะ แล้วก็ใส่คำนามอันเดิมอะ patience เนี่ยค่ะ patience แล้วก็อย่าลืมว่าเรามีอะไรน้อยกว่าใครนะคะ ก็มี que ตรงนี้เปรียบเทียบเนาะแล้วก็ Pierre จบเห็นไหมคะ ก็ได้ว่า Paul a moins de patience que Pierre Paul a moins de patience que Pierre นะคะ โปนมีความอดทนน้อยกว่า Pierre อย่างเงี้ยค่ะ จบ แล้วถ้าเท่ากันล่ะ ใช้ประโยคเดิมก่อนนะคะเพื่อให้เห็นภาพ ก็เป็น Paul ทีนี้ต้องจำให้ได้ว่าที่ใช้อะไรใช่ไหมคะ อันนี้เป็น plus de ละ plus de บวกคำนาม moins de บวกคำนาม แล้วถ้าเท่ากันใช้อะไร ก็มาดูตรงนี้เห็นไหมคะ ใช้อะไรคะ ใช้ autant de นะคะ autant de แล้วก็มี que ใช่ไหมคะ ก็ใส่ไปเลย Paul a autant นะ autant de patience เดี๋ยวนะคะ กระดาษ แป๊บหนึ่งมันเบี้ยวอะ Patience ใช่ไหมคะ que Pierre จบ Paul a autant de patience que Pierre ก็คือโปลมีความอดทนเท่าๆกับ Pierre อย่างเงี้ยค่ะ ได้แล้ว นะคะ step มีแค่นี้เองใช่ไหมคะ ก็คือจำว่าใช้ verbe อะไรก็ได้ใช่ไหมคะ ใช้ verbe อะไรก็ได้ แต่ว่าต้อง make sense ว่า มันมีคำนามมาต่อท้ายได้อย่างเงี้ยค่ะ เออ แล้วมันไม่งงเนาะ แล้วแปลแล้วมันรู้เรื่องอ่ะ อย่างเช่นอันนี้ก็คือมีความอดทน นะคะ หรือจะเปลี่ยนตรงนี้เป็นอะไรอ่ะ เป็นรถยนต์ก็ยังได้เลย ถูกไหมคะ หรือเปลี่ยนอะไร เปลี่ยนเป็นรถยนต์ก็ได้อ่ะ สมมติเงี้ย Paul a plus de voitures ใช่ไหมคะ สมมติถ้าซียังใช้ verbe avoir อ่ะ ประหยัดใช่ไหมคะ ประหยัดกระดาษอ่ะ ประหยัดที่ไปเลย Paul a plus de voitures que Pierre Paul มีรถยนต์มากกว่า Pierre หรือ Paul a moins de voitures นะคะ que Pierre Paul มีรถยนต์น้อยกว่า Pierre แล้วถ้ามีเท่าๆกันล่ะใช่ไหมคะ ก็เป็น Paul a autant de voitures ใช่ไหมคะ que Pierre จบ เพราะตอนนี้เราใช้ verbe avoir ก็เป็น avoir quelque chose ใช่ไหมคะเวลาเราท่องอะ verbe avoir มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมคะโครงสร้างก็คือ avoir quelque chose มีอะไรอย่างเงี้ยจบได้แล้วนะคะอ่ะลองดูประโยคอื่นบ้างก็ได้ สมมุติซิเอาเป็นอ่ะซิเปลี่ยน verbe เมื่อกี้เราใช้ verbe อะไรนะ เราใช้ verbe avoir ไปแล้วใช่ไหมคะ อยากจะเปลี่ยนอ่ะอาจจะเปลี่ยนเป็น verbe ตัวอื่นอ่ะสมมติซิแต่งว่า Anne อะไรดีคะ Anne mange กินก็ได้นะคะอ่ะกินหรืออ่ะ mange อะไรดีเอ่ย Anne mange plus กินมากกว่าใช่ครับ เอาโครงสร้างเข้ามา plus de ใช่ป่ะ plus de ทีเนี้ยเอาคำนามมาต่อท้ายคำนามมาต่อท้ายเอาอะไรจะกินอะไรมากกว่าอะไรล่ะ ใช่ไหมคะเออจะกินอะไรมากกว่าใครล่ะใช่ไหมคะสมมติสิกินอะไรดีเอาสั้นๆ เอา pomme แล้วกันอะ la pomme ใช่ไหมคะ des pommes une pomme มันก็คือแอปเปิลอย่างที่บอกว่าไม่ต้องใส่ article ไม่ต้องใส่เพศนะคะ ก็ใส่ไปเลยเห็นไหมคะ Anne mange plus de pommes ใช่ไหมคะ que Anne กินแอปเปิลมากกว่า มากกว่าอะไรดีอะมากกว่าอลิส ไม่เอาอลิสแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวต้องมาลดรูปตรงนี้สิเขียนไปละซิเปลี่ยนชื่อคนนะคะซิเปลี่ยนชื่อคนเป็นอะไรดี เป็นอะไรอะ เป็น เดี๋ยวนะคะขยับขยับอะเป็นโกคาลีก็ได้อะ นะคะ Anne mange plus de pommes que Coralie อานกินแอปเปิลมากกว่าโกคาลี แล้วถ้าสมมติว่าอานกินน้อยกว่าล่ะใช่ไหมคะ ก็เป็น Anne mange ใช่ไหมคะ mange ขอโทษ Anne mange ใช่ไหมคะ น้อยกว่าโครงสร้างคืออะไรคะ moins นะคะ ก็เป็น moins de ใส่คำนามเข้าไปไม่ต้องใส่เพศนะคะ moins de pommes ใส่ que ด้วยเพราะว่าจะเทียบว่า กินน้อยกว่าใครนะคะ ก็ใส่แล้วก็ใส่ชื่อโกคาลีเงี้ยค่ะ จบ หรือแล้วถ้ากินเท่ากันล่ะก็ต้องเป็น Anne ใช่ไหมคะ Anne mange ใช้อะไรคะ โครงสร้างคือ autant de จำได้ไหมคะเมื่อกี้ autant de ทุกคนก็จดกระดาษตามที่ซี่เรียงเนี่ยคือจดเรียงมาตามเมื่อกี้แล้วเวลาซี่พูดถึงกระดาษแผ่นแรกนะทุกคนจะได้เห็นว่าก็กลับไปดูของตัวเองนะคะแล้วก็มาเขียนเนี้ยมันจะง่ายเนาะ Anne mange autant de pommes ใช่ไหมคะ Que Coralie อย่างเงี้ยจบได้แล้วเห็นไหมคะ อีกหนึ่งแบบ อ่ะก็คือใช้ verbe manger เนาะ กล้องมันสั่นใช้ verbe manger quelque chose ถูกไหมคะ กินอะไร ใครกินอะไรมากกว่าใคร ใครกินอะไรน้อยกว่าใคร ใครกินอะไร เท่ากับใครอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วตอนนี้กำลังอยู่ในเรื่องของการเปรียบเทียบที่เป็นคำนาม นะคะ อ่ะ ขยับอีกหน่อยก็ได้อ่ะสมมติตอนนี้เราก็จินตนาการเอาอะไรดี อาจจะบอกว่า verbe อะไรดี เอา verbe ซื้อบ้างก็ได้ เมื่อกี้มี verbe avoir ไปแล้วใช่ไหมคะ avoir quelque chose แล้วตอนนี้ก็เมื่อกี้เป็น manger quelque chose สอง verbe แล้วใช่ไหมคะ ต่อไปอาจจะเอา verbe acheter quelque chose ก็ได้ก็คือเดี๋ยวซื้ออะไรอ่ะซื้ออะไร ใครซื้ออะไรมากกว่าใครอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ยกตัวอย่างเช่นอาจจะบอกว่า j'achète ใช่ไหมคะ j'achète อะไรดี plus de อ่ะโครงสร้างเข้ามา plus de นะคะต้องมากกว่า plus de ที่นี่หาคำนามมาจับใส่ที่จะซื้ออะไร มากกว่าใครที่อาจจะบอกว่า j'achète plus de maison ใช่ไหมคะ ฉันซื้อบ้าน มากกว่า ฉันซื้อบ้านมากกว่าเธออะง่ายๆดีพอจบเป็นคนอย่างเงี้ยค่ะ ใส่เป็น pronom tonique ก็ได้ j'achète plus de maison que toi นะคะ หรือ ถ้าบอกว่าฉันซื้อน้อยกว่าล่ะก็เป็น j'achète ใช่ไหมคะ j'achète moins de ใช่ไหมคะ โครงสร้าง moins de maison ฉันซื้อบ้านน้อยกว่าเธอ นะคะ j'achète moins de maison que toi แล้วถ้าซื้อเท่ากันล่ะอะรวยเท่ากันนะคะ ก็เป็น j'achète autant ใช่ไหมคะ autant de maison นะคะ Que toi เงี้ยจบ ได้แล้ว โอเคไหมคะ แค่นี้เองไม่ได้มีอะไรอ่ะก็มี 3 ตัวอย่างแล้วเนาะใช่ไหมคะ ตั้งแต่ มีอะไรใช่ไหมคะ มีอะไร มีอะไรเสร็จทำไมคะ กินอะไรก็ได้ หรือ ซื้ออะไรก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่ลองไปนึก verbe มานะคะ ว่าใช้ verbe อะไรได้บ้างเนาะประมาณนี้แล้วก็อย่างที่บอกก็ตามโครงสร้างเนี่ยค่ะ ตามโครงสร้างที่ใช้เห็นไหมคะ หา verbe มานะคะ อีกรอบหนึ่งอะ หา verbe มาให้ได้ใช่ไหมคะ เสร็จปุ๊บ ถ้ามากกว่าก็เป็น plus de บวกคำนามไม่ต้องมีเพศ นะคะ plus de บวกคำนามแล้วอย่ามี que เพราะเราต้องเปรียบเทียบไหมคะ แล้วก็ moins de เนาะ plus de มากกว่า moins de น้อยกว่าแล้วก็ autant de นะคะ เท่ากันแค่นี้เองจบ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการเปรียบเทียบคำนามนะคะ ตอนนี้มี 2 คลิปแล้วค่ะ2 EP นะคะ EP แรกก็คือเปรียบเทียบ adjective ใช่ไหมคะ แต่อันนี้เป็นการเปรียบเทียบคำนาม โอเคเนาะลองไปฝึกแต่งกันมาดูนะคะ หรือลองแต่งลงไปในคอมเมนต์ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวซี่ช่วยดูให้เนาะโอเค ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ก็ ฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ